โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Size Channel นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำกิจกรรมนะครับผมแจกรหัส ROV เลยนะครับผมนี่เรามาดูตัวกันเลยนะครับผม ที่เราจะแจกนั่นเองนะครับผมก็เพื่อนๆก็อย่าลืมเลยนะครับผมนี่เลยตัวนี้เลยนะครับ มีวูคองไวโอเลตยอนแวนนะครับผมบัตเตอร์ฟลายโจ๊กเกอร์โอ้โหมีหลากหลายตัวมากเลยนะครับผมโอ้โหนี่เลยเรามาดูโปรไฟล์กันเลยนะครับผมนี่ฮีโร่สามสิบสอง skin ยี่สิบสี่นะครับผมเพื่อนๆเราจะแจกเลยนะครับผม ไอ ดี นี้ยังไม่ได้ยืนยันอะไรทั้งสิ้นนะครับผมโอ้โหนี่เรามาดู rune กันเลยนะครับผมนี่มาดูกันเลยโอเค let's go นี่นะครับผม rune เก้าสิบโอ้โหเก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบอื้อหือเป็นแถบเลยนะครับผมช่อง rune เท่าไหร่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบนะครับผมสิบ สิบเอ็ดช่องนั่นเองนะครับว้าวโหโหดไปไหนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาบอกกติกากันการแจกนะครับผมว่าจะทำยังไงถึงจะได้รหัสนี้นะครับผมมีฮีโร่ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหไอดีนี้สะอาดนะครับผมยังไม่ได้ยืนยันอะไรทั้งสิ้นนะครับผมโอเคครับเราไปฟังกติกากันเลยนะครับผมโอเค let's go มาครับผมเรามาทำตามกติกากันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมเพจ The Prof Shop นั่นเองครับผมก็ขาย ไอ ดี เกม ไอ ดี ROV นะครับผมรูปแบบหลากหลาย ไอ ดี มากเลยนะครับผมเครดิตแน่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมแล้วก็เราไปฟังกติกาขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผมและเพื่อนๆก็มาเข้ากลุ่มนี้เลยนะครับผมกลุ่ม ROV Garena Thailand นะครับผมมีสมาชิก หกหมื่นเจ็ดพัน คนเลยนะครับผมแล้วก็กดกดเข้าร่วมเลยนะครับผมนี่เลยก็มีคนเยอะมากมายนะผมมี ไอ ดี มากมายที่จะแจกนะครับผมโอเคและคนคนนี้นะครับผมเจ้าพ่อเกม ROV นั่นเองครับผมขาย ไอ ดี เกมราคาปลอดภัยและรับซื้อ ไอ ดี เกมนะครับผมใครที่ต้องการขาย ไอ ดี เกมก็สามารถติดต่อพี่คนนี้เลยนะครับผมเครดิตแน่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมไม่โกงไม่เกรียนนะครับผมนี่ครับมาชมเครดิตกันเลยเยอะแยะมากมายนะครับผมปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมมีคนใช้บริการมากกว่า สี่ร้อย รายนะครับผมโอ้โหเยอะมากเลยนะครับผมเจ้าพ่อเกม ROV ไม่ว่าคุณจะเติมบัตร Garena เติมเข้าโอนธนาคารแล้วก็บัตร ROV นะครับผมก็สามารถมาใช้บริการงานนี้ได้เลยนะครับผมนี่ครับผมพี่คนนี้ก็ขาย ไอ ดี นะครับผมเป็นแล้วก็รับรับรับแอดมินเพิ่มนะครับผมแอดมินช่องช่องเมื่อกี้นะครับผม หกหมื่นเจ็ดพัน subscribe เอ๊ะ หกหมื่นเจ็ดพัน คนนั่นเองครับผมเพื่อนๆก็สามารถมาติดต่อเป็นแอดมินด้วยนะครับผมนี่เลย <coughs> นี่เลยนะครับผมโอ้โหเครดิตแน่นเลยนะครับผมผมแนะนำเลยนะครับผมใครที่ต้องการซื้อ ไอ ดี ROV นะครับผมติดต่อพี่คนนี้ได้เลยนะครับผม แล้วเพื่อนๆทำตามกติกาแล้วเราก็จะมาแจกรหัส ROV เลยนะครับผมไม่มี ไม่มีการยืนยันอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเราจะมาแจกกันเลยนะครับผมเพื่อนๆก็ใครที่ทำตามกติกาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผมเราจะสุ่มแจกนั่นเองนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บๆนะครับทุกคน